บทที่ หก อาจารย์ใหญ่เทคนิคการทำสมาธิขั้นสุดยอด คำพูดของอาจารย์ใหญ่ทำให้ทั้งล็อกและครูประจำชั้นประหลาดใจ เจ้ามีอำนาจเช่นนี้จริงหรือ ตามทฤษฎีแล้วไม่มีบุคคลธรรมดาที่มีอำนาจดูข้อมูลระดับศักดิ์สิทธิ์ที่เข้ารหัสไว้ โดยทั่วไปมีเพียง สิบเปอร์เซ็นต์แรกเท่านั้นที่เข้าถึงได้ เห็นได้ชัดว่าครูใหญ่ของโรงเรียนไม่อยู่ในหมวดหมู่นี้ นี่ไม่ใช่เรื่องใหญ่ย้อนกลับไปเมื่อตอนที่ฉันยังเด็ก ฉันไปสนามรบและได้รับบุญทางการทหารมากมาย ดังนั้นอำนาจของฉันจึงสูงขึ้นเล็กน้อย ในทางกลับกันมีสัตว์อสูรระดับเทพจากซีรีส์ป่าในสหพันธ์ไม่มากนักในช่วงสิบปีที่ผ่านมา เหตุผลนั้นง่ายมากซีรีส์ Forest Series ไม่ใช่ซีรีส์ที่ทรงพลังตั้งแต่เริ่มต้น ดังนั้นจึงมี Battle Beast ระดับเทพของ Forest Series ไม่มาก หลังจากลูบเครายาวของเขาเบาๆครูใหญ่ก็พูดด้วยน้ำเสียงเศร้าเล็กน้อย ย้อนกลับไปเมื่อตอนที่คุณยังเด็กคุณ ครูประจำชั้นต้องการถามคำถามเพิ่มอีกสองสามข้อ แต่เขาถูกครูใหญ่คนเก่าขัดจังหวะโดยตรง เอาละนั่นคือทั้งหมดในอดีตไม่มีการล่าช้าอีกต่อไปตอนนี้ทั้งหมดที่ฉันอยากรู้ก็คือการดำรงอยู่ของสัตว์เดรัจฉานนี้เป็นอย่างไร อาจารย์ใหญ่นำสร้อยข้อมือที่ข้อมือไปให้งูขาวอย่างรวดเร็วฉายภาพปรากฏขึ้นต่อหน้าพวกเขา ชื่อสัตว์ร้าย วงเล็บเหลี่ยมปิด ระดับอสูร ระดับเทพโรสโก ประเภทสัตว์เดรัจฉาน ตามทักษะ attribute สัตว์ร้าย วงเล็บเหลี่ยมปิด ระดับสัตว์ร้าย ระดับหนึ่งด่านสามพรสวรรค์ของสัตว์เดรัจฉาน วงเล็บเหลี่ยมปิด skill สัตว์เดรัจฉาน วงเล็บเหลี่ยมปิด หมายเหตุ อำนาจของสร้อยข้อมือไม่เพียงพอหรือฐานข้อมูลของรัฐบาลสหพันธ์ไม่มีรายละเอียดใดๆเกี่ยวกับสัตว์ร้ายนี้เช่นนี้สร้อยข้อมือสามารถตัดสินสัตว์ร้ายจากรูปลักษณ์ของมันเท่านั้น วงเล็บเหลี่ยมปิด คุณไม่ได้บอกว่าสร้อยข้อมือนี้มีอำนาจในการเข้าถึงฐานข้อมูลของ Battle Beast ระดับสวรรค์ ผลลัพธ์ก็เหมือนเดิม เมื่อเห็นสิ่งนี้ครูประจำชั้นอดไม่ได้ที่จะถามด้วยความสงสัย ถูกตั้งงอ ไม่มีปัญหากับอำนาจของฉัน แล้วเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เป็นไปได้ไหมว่ามันเป็น Battle Beast ระดับเทพที่ไม่ได้บันทึกไว้ในฐานข้อมูลของรัฐบาลกลางของเรา อ่านเพิ่มเติม หรือมีความเป็นไปได้สูงมาก อาจารย์ใหญ่คนเก่าหยุดครู่หนึ่งแล้วตอบหลังจากครุ่นคิด หากมองข้ามข้อเท็จจริงที่ว่า Beast Master ส่วนใหญ่ในสหพันธ์ใช้เพียง Forest Series Battle Beast เป็นผู้สนับสนุนโดยค่าเริ่มต้น Forest Series Battle Beast ไม่ได้มีมูลค่าสูงดังนั้นจึงเป็นเรื่องปกติที่จะมีพวกมันน้อยลง และสัตว์เดรัจฉานนี้ก็พิเศษมากเช่นกัน ฉันไม่เคยเห็นงูตัวเล็กที่มีสองหัวมาก่อน อาจเป็นเผ่าพันธุ์ใหม่ดังนั้นสัตว์ร้ายตัวนี้จึงเต็มไปด้วยศักยภาพที่ไม่รู้จัก บางทีอาจเป็นแค่เจ้าของสัตว์ร้ายตัวนี้เท่านั้น เราจะรู้ข้อมูลโดยละเอียดของมัน นี่เป็นสิ่งที่ดีมันจะมีประโยชน์อย่างมากในการต่อสู้ในอนาคต นั่นเยี่ยมมาก พูดจบครูประจำชั้นก็หันไปมองล็อก คุณต้องเลี้ยงดู Battle Beast ระดับเทพนี้อย่างเหมาะสมมันไร้ค่า ล็อกรู้เรื่องนี้เป็นอย่างดีนอกจากนี้ด้วยระบบทุกอย่างอยู่ภายใต้การควบคุมของเขา ลืมชื่อและทักษะของ Battle Beast เขารู้แม้กระทั่งเส้นทางวิวัฒนาการขั้นเทพของ Battle Beast ในอนาคต อย่างไรก็ตามปัญหาเดียวก็คือวัสดุคุณภาพสูงที่ต้องใช้ทำให้เขาปวดหัวอย่างมาก แม้ว่าเขาจะไม่สนใจวิวัฒนาการในอนาคต แต่วิวัฒนาการก่อนหน้านี้เพียงอย่างเดียวก็เทียบเท่ากับการใช้จ่ายเงินสี่ล้านเหรียญของรัฐบาลกลางแล้ว เมื่อเป็นเด็กจากครอบครัวทั่วไป เงินเป็นปัญหาใหญ่สำหรับเขา ในขณะนั้นอาจารย์ใหญ่คนเก่าก็พูดขึ้น เอาละฉันอาจไม่ได้รับรายละเอียดเกี่ยวกับ Battle Beast ของคุณแต่ฉันสามารถให้รางวัลคุณด้วยวิธีอื่นได้ อาจารย์ใหญ่ชราพูดช้าๆด้วยรอยยิ้มที่ห้อยอยู่บนใบหน้าของเขา ไม่ต้องสงสัยเลยว่าเราได้รับเกียรติให้โรงเรียน ในฐานะครูใหญ่ของโรงเรียนนี้มันเป็นเรื่องปกติสำหรับเขาที่จะมีความสุข รางวัลอะไร เมื่อได้ยินคำพูดของอาจารย์ใหญ่ ดวงตาของล็อกก็สว่างขึ้น เขารู้มานานแล้วว่าผู้ที่ได้รับ Battle Beast ระดับหายากหรือระดับมหากาพย์ถือว่าสมควรได้รับการเลี้ยงดูจากโรงเรียน และด้วยเหตุนี้พวกเขาจะได้รับรางวัลด้วยทรัพยากรมากมาย เป้าหมายคือเพื่อเพิ่มอัตราการเข้ามหาวิทยาลัยของโรงเรียน พวกเขาหวังโดยการจัดหาทรัพยากรเหล่านี้ นักศึกษาจะกลายเป็นนักเรียนต้นแบบที่สามารถสอบเข้าวิทยาลัยและเข้ามหาวิทยาลัยที่ดีได้ สถานการณ์ของคุณแตกต่างกันเล็กน้อย ท้ายที่สุดคุณก็ได้ฟักไข่สัตว์อสูรระดับเทพออกมาแล้ว อันที่จริงฉันต้องรายงานเหตุการณ์นี้เท่านั้น และมหาวิทยาลัยชั้นนำทุกประเภทจะตามล่าคุณทันที ช่างเถอะแม้แต่สถานศึกษาชั้นนำก็ยังมีโอกาสรับสมัครคุณ ดังนั้นคุณสามารถเลือกที่จะไม่เข้าร่วมการสอบเข้าวิทยาลัยครั้งต่อไปได้ กล่าวอีกในหนึ่งสองสามเดือนข้างหน้านี้ไม่ได้มีความหมายอะไรกับคุณมากนัก เมื่อครูใหญ่พูดแบบนี้เราก็ฉลองในใจอย่างไรก็ตามครู่ต่อมาเขาเริ่มกังวล เดี๋ยวก่อน อาจารย์ใหญ่ท่านกำลังคิดที่จะกลับมารักษาคำพูดหรือไม่ อาจารย์ใหญ่คนเก่าถึงกับพูดไม่ออกเขาไม่รู้ว่าจะหัวเราะหรือร้องไห้ดี ไม่มีทางฉันไม่ใช่คนแบบนั้นสักหน่อยแม้ว่าคุณจะแน่ใจว่าจะเข้ามหาวิทยาลัยชั้นหนึ่งหรือแม้แต่มหาวิทยาลัยชั้นนำแล้วก็ตามแต่ก็ยังไม่ได้เปลี่ยนความจริงที่ว่าคุณได้ฟักไข่ Battle Beast ระดับสวรรค์ นี่เป็นครั้งแรกที่มันเกิดขึ้นตั้งแต่ก่อตั้งโรงเรียนของเราคุณเข้าใจแรงโน้มถ่วงของเหตุการณ์นี้หรือไม่ มันจะช่วยปรับปรุงชื่อเสียงของโรงเรียนของเราอย่างมาก ฉันจะไม่ให้รางวัลนายได้ยังไงจากนั้นครูใหญ่คนเก่าก็นิ่งเงียบราวกับกำลังคิดถึงรางวัล หลังจากสามนาทีเต็มอาจารย์ใหญ่คนเดิมพูดอีกครั้งเหรียญสหพันธรัฐสองล้านเหรียญถือเป็นทุนการศึกษา คุณยังได้รับอนุญาตให้เลือกชนิดของไข่อสูรเพียงหนึ่งนี่เป็นรางวัลสำหรับผลงานที่โดดเด่นของคุณ เช่นกันเทคนิคการทำสมาธิมานะเมื่อได้ยินรางวัลที่อาจารย์ใหญ่มอบให้ทั้งล็อกและอาจารย์ประจำชั้นก็ตกตะลึง ท่านอาจารย์ใหญ่ล้อเล่นไม่ได้เหรอสองล้านเหรียญสหรัฐเป็นสิบเท่าของจำนวนเงินที่คุณให้รางวัลนักเรียน Battle Beast ระดับมหากาพย์ อีกด้วยเกี่ยวกับ Beast Egg ที่เขาเลือกคุณต้องรู้ว่า Beast Egg หายากบางตัวไม่ได้มีราคาเพียงแค่หนึ่งล้านเท่านั้นแต่บางตัวสามารถมีราคาสูงถึงห้าล้านด้วยซ้ำหรือแม้กระทั่งหลายสิบล้าน เขากำลังจะมอบมันให้ล็อกอย่างนั้นเหรอนั่นไม่ใช่ทั้งหมด สิ่งที่ไร้สาระที่สุดคือเทคนิคการทำสมาธิมานะเป็นเทคนิคที่ไม่มีเงินซื้อได้ เทคนิคการทำสมาธิมานะที่เรียกว่าเป็นเทคนิคที่สามารถกู้คืนคะแนนมานาได้อย่างรวดเร็วสำหรับ Beast Master มานาของคนคนหนึ่งมีความสำคัญพอๆกับความสามารถทางกายภาพและยังเป็นที่มาของความแข็งแกร่งทั้งหมดอีกด้วย มานาสำคัญมากดังนั้นความสำคัญของเทคนิคการทำสมาธิมานะจึงหายไปโดยไม่บอก สำหรับนักเรียนอย่างล็อกเทคนิคการฝึกฝนมานะที่พวกเขาเรียนรู้ในช่วงสามปีของโรงเรียนมัธยมศึกษาตอนปลายนั้นดีที่สุดในระดับปานกลางไม่เพียงแต่ความเร็วในการฝึกฝนจะช้าเท่านั้นแต่ความเร็วในการฟื้นฟูก็ช้าด้วยนอกจากนี้ขีดจำกัดบนยังต่ำอีกด้วย อย่างไรก็ตามเทคนิคการทำสมาธิมานะเป็นเทคนิคที่เกินข้อจำกัดเหล่านั้นมาก มันเป็นสมบัติที่สมกับชื่อของมันอาจารย์ใหญ่คนเก่าจะให้ไปอย่างนั้นเหรอ มีอีกจุดที่น่าสังเกตอาจารย์ใหญ่คนเก่ามีเทคนิคการทำสมาธิมานะจริงๆเหรอ ในฐานะครูประจำชั้นเขาจะไม่รู้งานภายในของโรงเรียนได้อย่างไรเขาไม่รู้ได้อย่างไรว่ามีเทคนิคการทำสมาธิมานะ เห็นได้ชัดว่านี่เป็นรางวัลจากเงินกองทุนของผู้บังคับบัญชาเก่าเอง อาจารย์ใหญ่ก็ไม่ใช่รางวัลเหล่านี้เหมือนกัน ครูประจำชั้นไม่ไปต่อต้องเผชิญกับรางวัลที่ไร้สาระเหล่านี้แม้แต่ผู้รับล็อกก็ยังลังเลเล็กน้อยที่จะรับ เขาสงสัยว่าอาจารย์ใหญ่คนเก่ามีแรงจูงใจซ่อนเร้นหรือไม่ บทที่เจ็ดรางวัลมากมายขณะที่อาจารย์ใหญ่คนเก่ายังคงยิ้มให้เขา ความสงสัยเริ่มก่อตัวขึ้นในหัวใจของล็อกเขาสงสัยว่าอาจารย์ใหญ่คนเก่ากำลังวางแผนอะไรบางอย่าง เธอไม่ต้องคอยระวังตัวฉันขนาดนั้นฉันจะแจ้งให้คุณทราบที่นี่และตอนนี้มีข้อผูกมัดกับข้อเสนอของฉัน อาจารย์ใหญ่คนเก่าได้มองผ่านความคิดของล็อกแล้วในการตอบกลับเขากล่าวว่าจริงๆแล้วไม่มีอะไรมากหากวันนั้นมาถึงและคุณไม่รู้ว่าจะเลือกสถาบันชั้นนำแห่งใดโปรดพิจารณาไปที่เซนต์ลอเรนซ์อะคาเดมี่ แค่นั้นแหละนั่นเป็นวิธีที่ง่ายสำนักงานก็เงียบลงอย่างกระทันหัน อันที่จริงมันง่ายที่จะเข้าใจว่าทำไมครูใหญ่คนเก่าจึงทำทั้งหมดนี้เขาต้องการใช้รางวัลเหล่านี้เพื่อขอความช่วยเหลือ อย่างไรก็ตามเกิดปัญหาขึ้นครูใหญ่คนเก่าเกี่ยวอะไรกับสถาบันเซนต์ลอเรนซ์ ทำไมเขาถึงยอมจ่ายราคามหาศาลเพื่อผูกมัดฉันแต่เซนต์ลอเรนซ์เป็นหนึ่งในสถาบันการศึกษาชั้นนำและชื่อเสียงของมันก็แข็งแกร่งเช่นกัน หลังจากได้ยินสิ่งที่อาจารย์ใหญ่คนเก่าพูดล็อกก็สนใจที่จะเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับข้อเสนอของเขาเล็กน้อย ยิ่งกว่านั้นอาจารย์ใหญ่คนเก่าเพียงบอกให้เขาพิจารณาสถานศึกษาแอร์และมันก็ไม่จำเป็นสำหรับเขาที่จะเข้าร่วม ไม่ว่าเขาจะหันมันอย่างไรมันก็ให้ผลกำไรสูงสำหรับล็อก ได้ไม่มีปัญหาล็อกตกลงอย่างรวดเร็วก็ได้ตกลงตามนั้น อาจารย์ใหญ่ปรบมือของเขาและเปิดใช้เทคนิคลับของเขาเพื่อนำรางวัลของล็อกออกมาจากนั้นเขาก็มอบรางวัลให้ล็อก สุดท้ายเขาแนะนำว่าในเดือนต่อๆไปไม่ว่าคุณจะเลือกมาโรงเรียนหรือไม่มันจะไม่ส่งผลกระทบต่อการสำเร็จการศึกษาของคุณเลย คุณสามารถมาที่โรงเรียนเพื่อเข้าร่วมการฝึกอบรมที่เราจัดขึ้นหรือใช้เวลาอยู่กับครอบครัวที่บ้านก็ได้ ล็อกเข้าใจว่าครูใหญ่กำลังหมายถึงอะไรถ้าไม่มีอะไรจะคุยแล้วฉันจะกลับบ้านเดี๋ยวนี้ พ่อแม่ของเขาเป็นกังวลในคืนก่อนพิธีฟักไข่ดังนั้นเป็นการดีกว่าที่เขาจะรีบกลับไปรายงานข่าวดี ยิ่งไปกว่านั้นในขณะที่เขาเพิ่งฟักไข่สัตว์ร้ายระดับเทพล็อกแทบรอไม่ไหวที่จะได้เห็นพลังการต่อสู้แบบใดที่มันจะทำได้ ไม่นานหลังจากนั้นล็อกออกจากห้องทำงานของอาจารย์ใหญ่พร้อมกับครูประจำชั้นของเขา ล็อกต้องการกลับบ้านโดยเร็วที่สุดในขณะที่ครูประจำชั้นต้องการกลับไปดูแลพิธีฟักไข่ของชั้นเรียน ไม่นานทั้งสองก็กลับไปที่ห้องเรียนขณะที่ครูประจำชั้นเข้ามาล็อกอดไม่ได้ที่จะมองเข้าไปข้างใน มันจบแล้วมันจบแล้วฉันคิดว่าฉันจะได้รับโชคดีจากการนั่งข้างล็อกแต่สัตว์ร้ายที่ฟักออกมาเป็นสีเขียวมีคุณภาพต่ำที่สุด ไอเอดอกจันดอกจันไม้ยอสัตว์ร้ายการต่อสู้อุปกรณ์ค้อนธรรมดาสิ่งที่ฉันต้องการคือดาบศักดิ์สิทธิ์ เกิดอะไรขึ้นทำไมคลาสของเราไม่มี Battle Beast ที่หายากสักตัว อ่านเพิ่มเติมเหรียญสหพันธรัฐสี่ล้านเหรียญหายไปแบบนั้น เราเป็นขนมปังปิ้งไม่มีความหวังสำหรับมหาวิทยาลัยชั้นหนึ่งอีกต่อไป ฉันสงสัยว่าเราขโมยโชคของเราไปหมดแล้วกลับมาที่ห้องเรียน นักเรียนที่ไม่สามารถฟักไข่สัตว์ร้ายที่ดีต่างพากันโศกเศร้า ขณะที่เขาดูฉากในห้องเรียนแฉล็อกก็ส่ายหัวอย่างช่วยไม่ได้ไม่นานเขาก็หันหลังกลับและจากไป ล็อกยอมรับความจริงที่ว่าเพื่อนร่วมชั้นของเขาและเขาอยู่ในสองโลกที่ต่างกันแอร์และมันคงเป็นเรื่องยากมากสำหรับพวกเขาที่จะได้พบกันอีก มีช่องว่างขนาดใหญ่ระหว่างผู้แข็งแกร่งกับผู้อ่อนแอ สิ่งที่พวกเขาจะได้สัมผัสในอนาคตจะแตกต่างออกไปอีกไม่นาน ล็อกมาถึงขอบเมืองแล้วแอตแลนตาถูกแบ่งออกเป็นสองส่วนหลักเมืองชั้นในและเมืองชั้นนอก แน่นอนถ้าจะให้พูดตามความเป็นจริงมากขึ้นพวกเขาเป็นพื้นที่ที่ร่ำรวยและยากจน เมืองชั้นในนั้นปลอดภัยมากและเศรษฐกิจก็เจริญรุ่งเรืองมาก Beastmaster ทั้งหมดในเมืองอาศัยอยู่ในพื้นที่นี้และไม่จำเป็นต้องกลัวการบุกรุกของสัตว์ต่างประเทศเลย อย่างไรก็ตามเมืองนอกไม่ค่อยโชคดีนักเมืองชั้นนอกเทียบเท่ากับชานเมืองนอกจาก Beastmaster ที่มีการลาดตระเวนเป็นประจำทุกวันแล้วยังไม่มีมาตรการป้องกันมากนัก พูดง่ายๆว่ายิ่งประชาชนอาศัยอยู่ใกล้ขอบเมืองมากเท่าไหร่ก็ยิ่งอันตรายมากขึ้นเท่านั้น เมื่อเทียบกับเมืองชั้นในไม่เพียงแต่เมืองชั้นนอกจะเล็กแต่ความหนาแน่นของประชากรก็สูงมากเช่นกัน ท้ายที่สุด Beastmaster ที่มีอำนาจก็เป็นเพียงส่วนน้อยและเป็นกลุ่มเล็กๆกลุ่มนี้ที่ควบคุมความมั่งคั่งของโลกนี้ แน่นอนว่าครอบครัวธรรมดาธรรมดาอย่างล็อกสามารถอาศัยอยู่ในเมืองนอกเท่านั้น อย่างไรก็ตามโรงเรียนของล็อกอยู่ในเมืองชั้นในการศึกษามีความสำคัญและโดยธรรมชาติแล้วจะต้องตั้งอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เอื้ออำนวย เหมือนเช่นเคยล็อกเดินจากเมืองชั้นในไปยังเมืองชั้นนอก ระหว่างทางเขาสัมผัสได้ถึงความแตกต่างอย่างชัดเจนระหว่างพื้นที่ รวยและจนคนที่อยู่ในความหรูหราและคนที่อาศัยอยู่ในความยากจน ตอนนี้ฉันได้ฟักไข่ Battle Beast ระดับเทพแล้วหากฉันเลี้ยงดูมันอย่างเหมาะสมฉันจะพัฒนาไปด้วยเพิ่มเทคนิคการทำสมาธิมานะในการผสมและฉันควรจะสามารถก้าวหน้าได้อย่างรวดเร็ว ตราบใดที่ฉันพิสูจน์ความแข็งแกร่งของฉันฉันจะมีคุณสมบัติที่จะซื้อบ้านในเมืองชั้นใน บ้านในเมืองชั้นในต้องการสามล้านเหรียญสหรัฐแม้จะได้รางวัลมาแล้วฉันก็ยังมีเงินไม่พอจ่าย แต่ Beastmaster เป็นอาชีพที่ทำกำไรได้มากที่สุดในโลกนี้ฉันเชื่อว่าอีกไม่นานฉันก็จะสามารถบรรลุความก้าวหน้านี้ได้ณจุดนี้รอยยิ้มขดขึ้นบนริมฝีปากของล็อกระบบดึงสถิติของฉันขึ้นมา ชื่อไรเนอร์ล็อกระดับปัจจุบันทองแดงแปดดาว Summoner Battle Beast หนึ่งไม่มีสัตว์อสูรที่ใช้ทักษะงูหยกขาวสองหัว สัตว์ร้ายอุปกรณ์ต่อสู้ไม่มีทักษะไม่มี ความสามารถขั้นสูงโบนัสระบบเส้นทางวิวัฒนาการที่ซ่อนอยู่ของสัตว์ร้ายทั้งหมดวงเล็บเหลี่ยมปิด เมื่อเทียบกับค่าสถานะของเขาเมื่อวันก่อนมีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างน้อย ในหมู่พวกเขาการเปลี่ยนแปลงที่ใหญ่ที่สุดคือระดับปัจจุบันของเขาได้รับการอัปเกรดเป็นทองแดงระดับแปดดาวเนื่องจากสัญญากับ Battle Beast ด้วยระดับรองเพียงสองระดับเขาจะสามารถกลายเป็น Beastmaster ระดับเงินได้ ในเวลาเดียวกันยังมีค่าสถานะพรสวรรค์ของเขาซึ่งกลายเป็นขั้นสูงไปแล้ว นี่คือสิ่งที่ล็อกไม่เคยฝันว่าจะทำได้สำเร็จ สุดท้ายเขาได้รับ Battle Beast ระดับเทพ ตอนนี้แผนได้ก่อตัวขึ้นแล้วในใจของล็อกเพื่อหล่อเลี้ยงสัตว์สงครามที่ทรงพลังอย่างยิ่ง แขนตัวเองจากบนลงล่างอย่างที่คาดไว้ฉันแข็งแกร่งขึ้นแล้วและนี่เป็นเพียงการพัฒนาจากสัตว์เดรัจฉานตัวเดียวถ้าฉันฟักตัวออกมาเป็น Battle Beast ระดับเทพอีกสองสามตัวมันยากที่จะจินตนาการว่าฉันจะแข็งแกร่งขึ้นขนาดไหน ทั้งที่หลงอยู่ในห้วงความคิดล็อกไปถึงถนนสายหลักของเมืองรอบนอกโดยไม่รู้ตัวและผู้สัญจรไปมาได้ดึงเขากลับมาสู่ความเป็นจริง เฮ้มาซื้อผลไม้นำโชคกันเถอะผลไม้นำโชคทั้งหมดที่ฉันขายมีราคาเพียงสองเหรียญสหรัฐเท่านั้นถ้าคุณสามารถเลือกอันที่มีมานาได้คุณก็เอามันออกไปได้การกินมันจะเพิ่มมานาของคุณ จริงๆฉันไม่คิดว่าจะมีผลไม้ใดๆที่มีมานาอยู่ในกล่องของคุณ ไม่มีทางผลไม้เหล่านี้เก็บด้วยตัวเองในต่างโลกมีผลไม้สามอย่างอยู่ที่นี่และความน่าจะเป็นที่จะได้มันมาก็มีสูงมาก อีกอย่างฉันพนันได้เลยว่าคนธรรมดาอย่างเราไม่ได้สัมผัสกับการพนันมาเป็นเวลานานทำไมไม่ลองสักกล่องล่ะ ก็ได้ฉันจะลองดูชายหัวล้านคิดเรื่องนี้อยู่ครู่หนึ่ง ดูเหมือนว่าเขาจะคิดว่าเหรียญสองเหรียญของรัฐบาลกลางสำหรับผลไม้ธรรมดาหนึ่งผลเป็นราคาที่เหมาะสมดังนั้นเขาจึงพยักหน้าและซื้อมัน แย่จังมันเป็นแค่ผลไม้ธรรมดาสิ่งที่น่าเสียดายนายท่านยังต้องการดำเนินการต่อหรือไม่ ลืมมันไปเถอะฉันจะทำเหมือนซื้อของมาดับกระหาย ฮ่าฮ่าโชคของคุณอาจจะแย่สำหรับฉันแต่ใครจะไปรู้วันนี้คุณอาจจะโชคดีมากที่อื่น เจ้าหนูเจ้ารู้วิธีพูดอย่างแน่นอน เมื่อได้ยินการแลกเปลี่ยนนี้ ล็อกอดไม่ได้ที่จะมองดู เขาเห็นเด็กหญิงอายุ สิบสองถึงสิบสาม ปีคุยกับชายหัวล้าน ทันทีหลังจากนั้นล็อกก็มุ่งหน้าไปทางหญิงสาว บทที่ แปด กระแสน้ำสัตว์ร้ายกำลังมา หญิงสาวมีผิวสีชมพูซีดและใบหน้าของเธอสวยมาก ถ้าเธอแต่งตัวเล็กน้อยเธอจะต้องสวยน่าประทับใจอย่างแน่นอน ล็อกมีความทรงจำเกี่ยวกับเธอที่คลุมเครือ ฉันจำได้ว่าเธอขายดอกไม้ที่นี่บ่อย เธออายุน้อยมากแต่ความสามารถทางธุรกิจของเธอนั้นสูงมาก ดูจากสภาพครอบครัวของเธอไม่ค่อยดีนะ เธออาจจะเป็นเด็กกำพร้าด้วยซ้ำ อืมอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้มันเป็นเรื่องธรรมดาในโลกนี้ใช่ไหม แต่ผู้หญิงคนนี้มักจะตกอยู่ในอันตรายเสมอ เธอโชคดีที่ยังมีชีวิตอยู่ เมื่อได้ยินข่าวซุบซิบของคนรอบข้าง ล็อกก็ส่ายหน้าอย่างช่วยไม่ได้ เมื่อเทียบกับความยากลำบากของหญิงสาว จู่ๆล็อกก็รู้สึกดีขึ้นมากเกี่ยวกับภูมิหลังของเขาเอง ไปให้พ้นทางของฉัน อย่ามาขวางทางฉัน โดยทันที เสียงของคนคนหนึ่งดังขึ้น จากนั้นล็อกเห็นชายคนหนึ่งผลักหญิงสาวออกไปและทำให้เธอถอยหลังไปสองสามก้าว เหรียญในกระเป๋าของเธอก็หล่นลงบนพื้นเช่นกัน ถ้าไม่อยากซื้อก็บอกไปเถอะทำไมคุณถึงโกรธมาก ขณะหยิบเหรียญที่หล่นลงมาเธอพึมพำกับตัวเอง อย่างไรก็ตามในไม่ช้าเธอก็ฟื้นรอยยิ้มและกลับมาพยายามขายผลไม้นำโชคของเธอต่อ ล็อกมองไปและจ้องมองไปที่ชายผู้นั้นซึ่งอยู่ข้างหน้าแล้ว หลังจากผลักหญิงสาวออกไปชายคนนั้นก็รีบออกจากที่เกิดเหตุราวกับว่ามีบางสิ่งที่น่าสะพรึงกลัวกำลังไล่ตามเขาอยู่ ล็อกไม่สนใจพฤติกรรมของเขา เขาเดินตรงไปที่ด้านข้างของหญิงสาวแทน ให้ฉันจับผลไม้นำโชค เมื่อสังเกตเห็นว่ามีลูกค้ามาถึงและหล่อนในตอนนั้น หญิงสาวก็เบิกบานด้วยความดีใจในทันที ขอบคุณขอเหรียญสหพันธรัฐสองเหรียญ ตอนนี้ล็อกมีเงินเป็นล้านให้เขา เขาไม่เห็นเหตุผลที่จะตระหนี่เขาหยิบเหรียญหนึ่งโหลหรือมากกว่านั้นออกจากกระเป๋าทันทีและพูดว่า ฉันจะซื้อสองสามอันด้วยโชคของฉัน ฉันจะจับผลไม้นำโชคอย่างแน่นอน รีดมอ พี่ใหญ่มั่นใจมาก เมื่อเห็นเหรียญมากมายเด็กสาวก็เผยรอยยิ้มที่มีฟันอย่างรวดเร็ว ผลไม้นำโชคเป็นผลไม้กีวีที่พบในป่า ความแตกต่างเพียงอย่างเดียวคือมันดูดซับมานาจากป่า และผลก็คือมันมีผลการรักษาบางอย่างที่ไม่มีประโยชน์สำหรับล็อก เหตุผลที่เขาอยากวาดผลไม้สองสามครั้งก็เพราะเขาต้องการช่วยผู้หญิงคนนี้ นอกจากนี้เขายังต้องการใช้โอกาสนี้เพื่อดูว่าโชคของเขาใช้กับสิ่งอื่นหรือไม่ ที่กล่าวว่าล็อกไม่ได้เลือกอะไร สัตว์ศักดิ์สิทธิ์เลือกกล่องสุ่มจากกระเช้าดอกไม้แทน เธอเปิดดูแล้ว ผลไม้สีเขียวที่มีขนยาวปรากฏขึ้นต่อหน้าพวกเขา ว้าว โชคของคุณดีมาก คุณได้มันในงวดเดียว ที่น่าตื่นตาตื่นใจ หลังจากพูดอย่างนั้นเด็กสาวก็ตรวจสอบล็อกอย่างระมัดระวัง ดูเหมือนความคิดหนึ่งจะแล่นเข้ามาในหัวของเธอ อืม นั่นไม่ใช่ชุดนักเรียนของโรงเรียนมัธยมบีสมาสเตอร์หมายเลขสองหรอกเหรอ นั่นไม่ถูกต้อง วันนี้เป็นพิธีฟักไข่สัตว์เดรัจฉานสำหรับนักศึกษาชั้นปีที่สามคุณไม่ควรออกจากโรงเรียนเร็วนะ ล็อกพูดด้วยรอยยิ้มขณะที่เขาเปิดกล่องเพิ่ม โชคของฉันวันนี้ค่อนข้างดีฉันฟักไข่สัตว์อสูรระดับสูงในระหว่างพิธี และด้วยเหตุนี้ฉันจึงได้รับอนุญาตให้กลับมาก่อนเวลาอันควร ว้าว ที่น่าตื่นตาตื่นใจ มันจะเป็น Battle Beast ระดับหายากหรือไม่ พี่ชายคุณแข็งแกร่งมาก ไม่แปลกใจเลยที่คุณมั่นใจมาก รักดอว่าคุณโชคดีจริงดีจริง เด็กสาวได้พิจารณาเพียงแค่สัตว์ร้ายระดับหายากเท่านั้น เธอไม่กล้าแม้แต่จะคิดถึงตำแหน่งที่สูงกว่า ไม่เลว ฉันเจออีกแล้ว กล่องถัดไปที่เราเปิดก็มีกีวีด้วย คุณวาดมันอีกครั้งจริงๆ ปากของหญิงสาวก็อ้าปากค้างนี่เป็นครั้งแรกที่เธอได้พบกับคนที่โชคดีเช่นนี้ ต้องบอกว่าน้องชายที่อยู่ตรงหน้าเธอไม่เพียงแต่หล่อ แต่ยังคุยด้วยง่ายมากในขณะเดียวกันโชคของเขาก็ดีมากเช่นกัน พี่ชายของฉันก็มาจากโรงเรียนของคุณเช่นกัน ฉันสงสัยว่าเขาจะแบ่งปันโชคเช่นเดียวกับคุณในวันนี้หรือไม่ ทั้งสองคุยกันอยู่ครู่หนึ่ง ในไม่ช้าเราก็ใช้การจับฉลากที่เหลือจนหมด เขาได้รับผลไม้นำโชคชิ้นสุดท้ายเช่นกัน ทว่าครั้งนี้ หญิงสาวมีสีหน้าว่างเปล่า เธอรู้สึกไม่มีความสุขเล็กน้อย เหตุผลนี้ง่าย ด้วยเหรียญเพียงสิบเหรียญผลไม้นำโชคในตะกร้าของเธอก็ถูกกล้างออกไปแล้ว เธอจะได้กำไรจากสิ่งนี้ได้อย่างไร ในขั้นต้นเธอวางแผนที่จะทำอย่างน้อย สามสิบถึงสี่สิบ เหรียญจากการลงทุนนี้ แต่ตอนนี้เธอทำเหรียญได้เพียงโหลเท่านั้น เวน ลอก้ากำลังสูญเสียเดิมทีเขาวางแผนจะช่วยหญิงสาวแต่ดูเหมือนเขาจะล้มละลายแทนเธอ อย่างไรก็ตามล็อกก็ตระหนักว่าสถิติโชคของระบบก็มีประโยชน์ในด้านนี้เช่นกัน อันที่จริงยิ่งมูลค่าของไอเทมต่ำลงเท่าใด เอฟเฟกต์ก็จะยิ่งแข็งแกร่งขึ้นเท่านั้น ความน่าจะเป็นที่จะได้รับรางวัลด้วยการลงทุนเพียงเล็กน้อยนั้นสูงมาก สักครู่ มีความตึงเครียดที่น่าอึดอัดใจระหว่างทั้งสอง ล็อกต้องการนำผลไม้นำโชคกลับคืนมา แต่เขาไม่สามารถหาข้อแก้ตัวออกมาได้ ท้ายที่สุดมันเป็นแค่โชคของเขา โชคดี บรรยากาศที่น่าอึดอัดอยู่ได้ไม่นาน ไม่นานหลังจากนั้นพวกเขาถูกขัดจังหวะด้วยเสียงอึกทึกที่เกิดขึ้นใกล้ๆ ล็อกหันไปทางต้นเสียง ที่ขอบฟ้าวัตถุคล้ายเมฆสีดำกำลังบินด้วยความเร็วสูง การระเบิดครั้งใหญ่ดังก้องไปทั่วสลัม นี้ไม่ดี มันเป็นฝูงตัวต่อพิษ พวกมันมีมากมาย มีอย่างน้อยหลายสิบล้านคน เราควรทำอย่างไร ด้วยการรุกรานครั้งใหญ่ของสัตว์อสูรต่างโลก รู้สึกเหมือนกับว่าเมืองชั้นนอกกำลังจะถูกทำลาย นี่คือหายนะ ต้องรีบแจ้งความ ไม่อย่างนั้นพวกเราจะถึงวาระแล้ว อาจเป็นเพราะกระแสน้ำอสูรเมื่อคืนนี้หรือเปล่า บทที่เก้า ฝูงตัวต่อพิษที่น่ากลัว ฝูงตัวต่อพิษ ล็อกอดไม่ได้ที่จะขมวดคิ้วเมื่อเห็นฝูงตัวต่อพิษหนาแน่น พวกเขาปกคลุมท้องฟ้าจนหมดและทำให้หนังศีรษะของผู้ชมมึนงง ตัวต่อที่เป็นพิษเป็นสัตว์ร้ายที่ไม่น่าประทับใจ อย่างไรก็ตามใช้ได้เฉพาะเมื่อพวกเขาอยู่คนเดียว ถ้าพวกมันเป็นฝูง ถ้าอย่างนั้นความแข็งแกร่งของพวกเขาก็จะไม่ธรรมดาอีกต่อไป มันเหมือนตั๊กแตนในป่าแม้ว่าจะค่อนข้างไม่เป็นอันตรายเมื่ออยู่ตามลำพัง แต่ความเสียหายที่มันสามารถจัดการได้ก็ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน มันเป็นสถานการณ์เดียวกันกับ Poison Wasp ก่อนหน้าพวกเขา พวกมันแต่ละตัวยาวประมาณครึ่งเมตร และพวกมันก็บินด้วยความเร็วสูง ถ้าทีมมีพิษของพวกมันแทงใครด้วยความเร็วนั้น มีเพียงความตายเท่านั้นที่รอพวกเขาอยู่ ฉันจำได้ว่าตัวต่อพิษมักอาศัยอยู่ในรอยแยกอวกาศนอกเมืองแอตแลนตา ทำไมจู่ๆพวกมันถึงมาอยู่ที่นี่ได้ นี่เป็นสถานการณ์ที่ไม่คาดคิด แม้แต่เราก็คาดไม่ถึง หากฝูงตัวต่อพิษบุกเข้าเมืองชั้นนอก เมืองทั้งเมืองจะประสบภัยพิบัติครั้งใหญ่ หญิงสาวอธิบายว่า เอบีไทปะทุขึ้นจากช่องว่างอวกาศเมื่อคืนนี้ และด้วยเหตุนี้สัตว์อสูรต่างโลกจำนวนมากจึงเข้ามาในโลกของเราด้วยความบ้าคลั่ง แอตแลนตาส่ง Beastmaster ไปจัดการกับภัยคุกคามทันที แต่ถึงอย่างนั้นพวกเขาก็ยังใช้เวลาทั้งคืนต่อสู้กับสัตว์ร้าย หลังจากการเตือนของหญิงสาวเราก็จำได้ในที่สุด ในกรณีนั้นเนื่องจาก Beastmaster ได้ยับยั้งสัตว์ร้ายจากช่องว่างเชิงพื้นที่แล้ว ฉันเดาว่าคนพวกนี้สามารถผ่านพวกมันมาได้ ถูกตั้งงอ ฝูงตัวต่อพิษต้องรอดจากการถูกล้อม เมื่อทั้งสองสนทนากัน เสียงดังก้องกังวานไปทั่วแผ่นดิน ฝูงตัวต่อพิษได้มาถึงทั้งสองแล้ว ฝูงที่ประกอบด้วยตัวต่อพิษนับหมื่นกระจายออกไปและพุ่งลงไปข้างล่าง พวกเขาโจมตีทุกคนที่พวกเขาเห็น เราหนีไม่พ้น ทุกคนที่มี Battle Beast อยู่ด้วยมาปราบพวกมันด้วยกันเถอะ สำหรับพลเมืองธรรมดารีบหาที่ซ่อนเร็ว ชายหัวโล้นยืนขึ้นและประกาศด้วยท่าทางที่เชื่อถือได้ขณะโบกมือ อ่านเพิ่มเติม ครู่ต่อมามีแสงวาบปรากฏขึ้นในมือของเขาและสัตว์ร้ายที่เหมือนเหยี่ยวปรากฏขึ้นบนไหล่ของเขา เขาเป็นคนธรรมดา ในขณะเดียวกันเขาก็ยังเป็น Beastmaster ระดับทองแดงระดับเจ็ดดาวอีกด้วย อย่างไรก็ตาม ผู้คนจำนวนมากในปัจจุบันเป็นเหมือนเขา พวกเขายังอยู่ในระดับทองแดง อย่างไรก็ตามระดับทองแดงของพวกเขาก็เป็นสาเหตุที่ทำให้พวกเขาติดอยู่ในร่อง มันยากมากที่จะพัฒนาระดับของพวกเขา และในท้ายที่สุดพวกเขาก็แข็งแกร่งกว่าคนทั่วไปเพียงเล็กน้อยเท่านั้น นี่คือภาพพจน์ที่แท้จริงของสามัญชน หลายคนไม่สามารถเข้ามหาวิทยาลัยได้ และความสามารถของพวกเขาก็แย่มากเช่นกัน หลังจากนั้นคนเหล่านี้ก็จะกลายเป็นส่วนหนึ่งของมวลชน และพวกเขาก็ไม่ต่างไปจากคนอื่นๆ พวกเขาจะหยุดอยู่ที่ขั้นตอนนี้และไม่ก้าวหน้าไปตลอดชีวิตที่เหลือ อย่างไรก็ตาม ในสถานการณ์ความเป็นความตายนี้ พวกเขาจะยืนขึ้นอย่างแน่นอนไม่ใช่แค่เพื่อความอยู่รอดของพวกเขาเอง แต่เพื่อปกป้องผู้อ่อนแอด้วยเช่นกัน นี่เป็นความรับผิดชอบของพวกเขาที่มีต่อเผ่าพันธุ์มนุษย์ อาโออีกกี่ปีแล้วที่เราทะเลาะกันครั้งสุดท้าย กาก เหยี่ยวกระพือปีกแล้วบินขึ้น มันเป็นธรรมดา Servant Type หนึ่ง Battle Beast อย่างไรก็ตามสำหรับผู้ชายหัวโล้นคนนี้มันมีความหมายที่ไม่ธรรมดา เมื่อได้ยินคำพูดของชายหัวล้านเหยี่ยวก็คร่ำครวญเป็นคำตอบ ตามที่ชายหัวโล้นพูดหลายปีแล้วที่พวกเขาต่อสู้เคียงข้างกันครั้งสุดท้าย แอร์และมันก็เป็นจุดที่น่าเศร้าสำหรับทั้งคู่ อย่างไรก็ตามไม่มีอะไรที่พวกเขาสามารถทำได้เกี่ยวกับเรื่องนี้ อย่างไรก็ตามพวกเขาไม่สามารถเอาชนะสัตว์แปลกปลอมที่แข็งแรงกว่าปกติได้เพียงเล็กน้อยเท่านั้น ผลก็คือการไปต่างโลกก็แค่ส่งตัวเองไปสู่ความตายเท่านั้น เมื่อตระหนักถึงสถานการณ์ Beastmaster คนอื่นๆก็เรียก Battle Beast ของพวกเขาเช่นกัน จากดาบกระบี่และสัตว์อสูรประเภทธนูถึง Battle Beast แบบไฟและแบบน้ำ Battle Beast ทุกประเภทปรากฏขึ้นบนถนนในทันทีครอบครองพื้นที่ขนาดใหญ่ในเวลาไม่นาน ไม่มีทางอื่นที่จะอธิบายได้มันน่าทึ่งมากล็อกเพียงแค่มองไปที่มัน พวกเขาทั้งหมดมีความสามารถในการต่อสู้อย่างน้อยระดับทองแดงห้าดาว บางคนถึงกับอยู่ในระดับทองแดงเก้าดาวด้วยซ้ำ Beast Master จากถนนใกล้เคียงมารวมกันทั้งหมดและมีจำนวนมากกว่าหนึ่งร้อยคน บางคนได้เปิดใช้งานทักษะการป้องกันแล้วเพื่อช่วยให้พลเรือนหลบหนีจากฝูงตัวต่อพิษ ในขณะนี้ล็อกอยู่ท่ามกลางพลเรือนการต่อสู้เริ่มต้นที่หมวก ตราบใดที่เราอดทนรอ Beast Master จากเมืองชั้นในจะเข้ามาสนับสนุนเราแล้วเราจะปลอดภัย ฉันเชื่อว่าแอตแลนตาจะปลอดภัยหญิงสาวที่ซ่อนตัวอยู่ข้างหลังล็อกไม่กลัวเธอเริ่มคิดแทน เป็นที่ยอมรับโดยไม่คำนึงถึงอายุผู้ที่ผจญภัยไปต่างโลกตลอดทั้งปีล้วนมีประสบการณ์มากในการเอาชีวิตรอด การเผชิญอันตรายอย่างต่อเนื่องเป็นวิธีที่ดีที่สุดในการพัฒนาความรู้สึกเอาตัวรอด ความรู้สึกเอาตัวรอดนี้มีประโยชน์อย่างยิ่งในการบรรเทาอันตราย ฉันไม่คิดว่าพวกเขาจะอยู่ได้นานขนาดนั้นล็อกกล่าวอย่างสงบภายในฝูงชนขณะที่เขาดูการต่อสู้ที่คลี่คลาย หญิงสาวมองอย่างงงๆแม้ว่าคนเหล่านี้จะไม่ได้ต่อสู้มาหลายปีแล้วแต่พวกเขาทั้งหมดก็สามัคคีกันไม่ควรเป็นปัญหาสำหรับพวกเขาที่จะยึดมั่น นั่นไม่ใช่กรณีนี้สัตว์อสูรที่บินได้นั้นยากเกินกว่าจะรับมือได้มิฉะนั้นพวกเขาคงไม่รอดจากวงล้อมตั้งแต่แรกคนพวกนี้ลืมเรื่องการต่อสู้กับพวกตัวต่อไปเลยแม้แต่การติดต่อก็ยังเป็นสิ่งที่ท้าทายสำหรับพวกมัน นอกจากนี้ยังมีตัวต่อเหล่านั้นมากเกินไปเมื่อพิจารณาว่าตัวต่อเหล่านี้โจมตีอย่างไรในคลื่นอีกไม่นานการป้องกันของเราจะพังทลาย ล็อกอธิบายมันจบแล้วมันจบแล้วเสร็จแล้วเมื่อได้ยินคำพูดของล็อกเด็กสาวก็พูดอย่างประหม่าและขมวดคิ้ว ไม่นานหลังจากนั้นสถานการณ์ดำเนินไปเหมือนกับที่ล็อกคาดการไว้ มนุษย์กำลังสูญเสียพื้นดินต่อหน้าตัวต่อพิษที่ปราดเปรียวและพวกมันจำนวนมากมนุษย์ทำได้เพียงเคี่ยนอย่างเฉยเมย พวกเขาไม่สามารถแม้แต่จะแตะต้อง Poison Wasp Swarm และก่อนที่พวกเขาจะสามารถฆ่าตัวต่อตัวเดียวได้ร่างกายของพวกมันก็มีบาดแผลอยู่แล้ว แม้ว่าจะมีสัตว์ต่อสู้ประเภทบินได้อยู่ สองสาม ตัวในการเผชิญกับตัวต่อจำนวนมากสิ่งเดียวที่พวกเขาทำได้เพื่อหลีกเลี่ยงการโจมตีของพวกมันนอกจากนี้ภายใต้การโจมตีอย่างหนักของวาสัตว์ประเภทบินได้พ่ายแพ้อย่างรวดเร็ว พวกเขาทำได้เพียงเพิ่มการป้องกันและทำตัวเฉยเมย มันจบแล้วพวกเรากำลังจะตายที่นี่เหรอ หญิงสาวคว้าแขนของล็อกอย่างประหม่าและพึมพำเบาๆ ในเวลาเดียวกัน แววตาคมแอวบวับในดวงตาของล็อกขณะที่เขาพูดอย่างใจเย็นยังมีทางออกสำหรับเรื่องนี้ บทที่สิบพลังของงูหยกขาวสองหัวดวงตาของหญิงสาวเต็มไปด้วยความสงสัยขณะที่เธอถามว่าแผนอะไร ฉันจะเข้าร่วมการต่อสู้ด้วยเหตุนี้งูหยกขาวสองหัวจึงแอบมองออกมาจากด้านหลังแขนเสื้อของล็อก การเป็นสัตว์เดรัจฉานระดับเทพและทั้งหมดในขณะที่มันปรากฏขึ้นอาจทำให้สัตว์อสูรรอบข้างสั่นสะท้าน อย่างไรก็ตามพวกเขาสงบลงอย่างรวดเร็วและต่อสู้กับ Poison Wasp Swarm อีกครั้ง หนุ่มน้อยคุณเป็น Beast Master หรือเปล่าชายวัยกลางคนเดินเข้ามาและมองเขาด้วยความประหลาดใจ แน่นอนล็อกพยักหน้าแต่ขึ้นอยู่กับเสื้อผ้าที่คุณใส่นายยังเป็นนักเรียนอยู่นะ ผู้หญิงคนหนึ่งพูดแทรกทุกอย่างปกติดีฉันเข้มแข็งมาก ฮ่าฮ่าเป็นเรื่องดีที่ได้เห็นคุณมั่นใจมากอย่างน้อยคุณก็แบ่งเบาภาระของพวกเขาได้ เขามีความรับผิดชอบมากตั้งแต่อายุยังน้อยชายหนุ่มที่น่ายกย่องเช่นนี้ หลังจากบรรจุผลไม้นำโชคไว้ในมือของหญิงสาวแล้วล็อกก็มุ่งหน้าไปยังสนามรบ คุณหมายถึงอะไรเขาเป็นแค่นักเรียนที่เพิ่งผ่านพิธีฟักไข่สัตว์เดรัจฉาน ทันทีที่คำพูดของหญิงสาวออกมาทุกคนก็ตกตะลึงและในไม่ช้าความโกลาหลก็เกิดขึ้น ไม่ดีเด็กคนนี้กำลังยุ่งอยู่ทุกคนหยุดเขาเดี๋ยวก่อนนี่ไม่ใช่ที่ที่คุณควรจะเป็นรีบหาที่ซ่อนเร็วเข้า ถูกต้องที่นี่มันอันตรายเกินไปเราไม่สามารถดูแลคุณได้ ล็อกถูกใครบางคนหยุดเขาไม่รีบร้อนตามหลักเหตุผลล็อกน่าจะซ่อนตัวอยู่ ท้ายที่สุดเขาเป็นเพียงนักเรียนที่ยังไม่สำเร็จการศึกษาเขาไม่มีประสบการณ์การต่อสู้ใดๆแอและมันก็ยุติธรรมที่จะเห็นเขาเป็นอุปสรรค เป็นเรื่องปกติที่ผู้คนจะไม่ไว้วางใจเขาอย่างไรก็ตามสัตว์ร้ายที่พันรอบแขนของเขานั้นเป็นสัตว์เดรัจฉานศักดิ์สิทธิ์และล็อกก็เต็มไปด้วยความมั่นใจ ฉันเป็น Beast Master งูหยกขาวสองหัวแลบลิ้นออกมาล็อกไม่สนใจที่จะอธิบายและในทันทีเขาได้เลี่ยงคนที่กำลังปิดกั้นเขาอยู่ เมื่อเห็นพฤติกรรมของล็อกชายวัยกลางคนที่ขวางทางเขาขมวดคิ้วเขากำลังสูญเสียในสิ่งที่จะทำอย่างไร มันสายเกินไปที่จะหยุดเขาแล้วล็อกได้เข้าร่วมการต่อสู้แล้ว ตามความเห็นของพวกเขาล็อกอยู่ในภารกิจฆ่าตัวตาย อย่างไรก็ตามเนื่องจากเด็กหนุ่มไม่กลัวความตาย พวกเขาจึงปล่อยให้เขาเป็นไปท้ายที่สุดพวกเขาพยายามจะหยุดเขาแล้ว หลังจากนั้นไม่นานล็อกเป็นศูนย์กลางของสนามรบอยู่แล้ว เขากำลังเผชิญหน้ากับฝูงตัวต่อพิษโดยตรง ไอ้บ้า ใครให้เด็กคนนี้เข้ามา ใครก็ได้พาเขาออกไปที อ่านเพิ่มเติม Beast Master ทองแดงระดับหกดาวตะโกนเสียงดังด้วยท่าทางไม่พอใจ ฝูงตัวต่อพิษมีเพียงไม่กี่ตัวที่จะรับมือ และตอนนี้ร่างบางตัวก็ดูเหมือนจะลากทุกคนลงไป พวกเขาควรจะทนกับสิ่งนี้ได้อย่างไร ยิ่งล็อกถูกส่งกลับเร็วเท่าไรกลุ่มคนก็จะยิ่งสามารถต่อสู้อย่างอิสระได้เร็วเท่านั้น ล็อกก็ขาดทุนเขาดูอ่อนแอขนาดนั้นเลยเหรอ เขาต้องการการปกป้องจากทุกคนจริงๆเหรอ ล็อกตัดสินใจทำทุกอย่างในทันทีแอร์และงูตัวเล็กตัวหนึ่งก็หลุดออกจากแขนของล็อก มันเล็ดลอดออกมาอย่างรวดเร็ว เดิมทีงูหยกขาวสองหัวมีความยาวเพียงครึ่งเมตรเท่านั้น อย่างไรก็ตามหลังจากแยกตัวออกจากแขนของล็อกมันก็ขยายออกทันทีหนึ่งเมตรสองเมตรสามเมตรเจ็ดเมตร ในเวลาน้อยกว่าสามวินาทีงูหยกขาวสองหัวได้ยาวขึ้นถึงเจ็ดเมตร มันเหมือนกับงูหลามยักษ์จากป่าอเมซอน หัวทั้งสองของมันยืนสูงและหยิ่งผยอง มันกวาดล้างไปทั่วทั้งสนามรบแอร์และมันก็เป็นภาพที่สวยงามตระการตา ฟื้อบอฟื้อบอ ทันทีที่อสรพิษหยกขาวสองหัวปรากฏขึ้นทุกคนก็ให้ความสนใจทันที ทุกคนอดไม่ได้ที่จะหายใจเข้าลึกๆแม้ว่าพวกเขาจะไม่รู้เกี่ยวกับคุณภาพของ Battle Beast แต่พวกเขาก็มั่นใจว่ามันไม่ต่ำ ในวินาทีถัดมาสัตว์ร้ายรอบๆตัวก็เริ่มสั่นราวกับว่าพวกเขาได้เห็นผี ไอ้บ้า ทำไมนกอินทรีหัวขาวของฉันจึงตัวสั่น เป็นไปได้ไหมที่ฝูงตัวต่อพิษนั้นแข็งแกร่งเกินไป ไม่มันเป็นเพราะงูตัวนั้น กลุ่ม Beast Master ระดับทองแดงก็มองดูเช่นกันพวกเขาสังเกตเห็นว่าสัตว์ต่อสู้ของพวกเขาบูชางู และพวกเขาอดไม่ได้ที่จะรู้สึกประหลาดใจ เกิดอะไรขึ้นบนโลก มันจะเป็นสัตว์ต่อสู้คุณภาพสูงได้หรือไม่ ขณะที่ทุกคนตกตะลึงงูหยกขาวสองหัวก็เคลื่อนไหวภายใต้คำสั่งของล็อก เขาที่อยู่บนหัวของงูตัวหนึ่งเปล่งแสงสีขาวออกมา และในไม่ช้าลูกกลมสีขาวที่มีรูปร่างเหมือนลูกปัดก็ถูกไล่ออกจากปากของงูน้อย มันเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูง เกิดระเบิดดังสนั่นตามมา ทรงกลมสีขาวบินเข้าไปในฝูง Poison Wasp และระเบิดในทันทีกระบวนการทั้งหมดเกิดขึ้นในเสี้ยววินาที Flash Bomb ทักษะนี้ได้มาจากอัญมณีเวทมนต์แห่งแสงน้อย มันทำให้สามารถใช้เวทแสงได้ ลูกบอลขนาดเล็กของธาตุแสงถูกพ่นออกมาอีกครั้ง แอร์และมันก็ถูกนำไปยังจุดใดจุดหนึ่ง คาบูม ลูกบอลขนาดเล็กระเบิดด้วยระเบิดที่ทำให้หูหนวก ควันสีขาวจางหายไปจากร่างของตัวต่อขณะที่พวกมันตกลงมาทีละตัว พวกเขาล้มลงเป็นกระจุกและดูราวกับว่าฝนตกเป็นสีขาว ในไม่ช้าหลุมเล็กๆก็ก่อตัวขึ้นบนพื้นดินเลือดเปื้อนพื้นและรูปร่างของมันก็ชวนให้นึกถึงดอกไม้มันดาลา งูหยกขาวสองหัวได้ฆ่าตัวต่อพิษไปแล้วกว่า สามพัน ตัวด้วย Flash Bomb เพียงอย่างเดียว ตามที่คาดไว้ของ Battle Beast ระดับสวรรค์มันฆ่าตัวต่อพิษจำนวนมากด้วยทักษะเดียว ประสิทธิภาพของมันสูงกว่าสัตว์อสูรอื่นๆรวมกันมาก นี่เป็นเพียงทักษะเดียวเท่านั้น ล็อกพยักหน้าอย่างพอใจ ในอีกด้านหนึ่งทุกคนตกตะลึงอย่างยิ่งกับการแสดงอานุภาพของงูขาว สัตว์ร้ายต่อสู้นี้มีคุณสมบัติอะไร ไม่ธรรมดาแน่นอน ฉันไม่เคยเห็นทักษะที่ทรงพลังเช่นนี้มาก่อน มันน่ากลัวเกินไปทักษะนี้ฆ่าผึ้งพิษได้อย่างน้อยสองสามพันตัว เมื่อมองไปที่ศพของผึ้งพิษบนพื้นทุกคนก็ตกตะลึง ที่ทำให้พวกเขาตกใจยิ่งกว่านั้นก็คือมีไข่สัตว์อสูรนอนอยู่บนพื้น ลินไว้รีบไปเก็บ Beast Egg ที่ดอรอปอกันเถอะ ลินไว้เป็นชื่อที่ล็อกตั้งให้งูหยกขาวสองหัว ฟอ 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 ลินไว้แลบลิ้นและปฏิบัติตามคำแนะนำของล็อกอย่างรวดเร็วเขาสีดำเล็กๆของมันเปล่งแสงสลัวทันใดนั้นทรงกลมสีดำก็ปรากฏขึ้นต่อหน้าลินไว้ มันเหมือนกับหลุมดำ ลินไว้เข้ามาแล้วหายตัวไปทันทีหลังจากนั้น ขณะที่ทุกคนอ้าปากค้างด้วยความประหลาดใจ ลินไว้กลับมาแล้วมันได้เสร็จสิ้นรอบแล้วแอร์และมันเคลื่อนที่เร็วมากจนมันทิ้งภาพติดตาไว้ ภายในเวลาไม่ถึงวินาทีมันก็รวบรวมไข่อสูรทั้งหมดที่ดอรอปอมาวางไว้ที่ด้านหน้าของล็อก Spatial Movement มันเป็นหนึ่งในทักษะของลินไว้ สามารถสร้างโหนดเชิงพื้นที่และใช้เพื่อการเดินทางระยะสั้นได้ ความเร็วของมันเร็วมาก เมื่อมันวางไข่สัตว์ไว้ข้างหน้าล็อกแล้วลินไว้ก็กลับมาต่อสู้กับ Poison Wasp ต่อ สกิล Flash Bomb ก่อนหน้านี้ได้ฆ่าตัวต่อพิษไปแล้วกว่า สามพัน ตัวและสร้างไข่อสูรได้หกฟอง ไข่อสูรมีสีฟ้าอ่อนและลวดลายบนพวกมันชวนให้นึกถึงเมฆสีขาว นั่นคือไข่สัตว์อสูรชุดฟ้า กล่าวอีกนัยหนึ่งมีโอกาสสูงที่สัตว์ต่อสู้ที่ฟักออกมาจากไข่สัตว์ร้ายเหล่านี้สามารถบินได้ มูลค่าของ Battle Beast ที่บินได้นั้นสูงกว่า Battle Beast ธรรมดามาก ไข่เพียงห้าฟองมีมูลค่าถึงห้าล้านแล้ว อย่างที่คาดไว้การเป็น Beast Master เป็นงานที่ทำกำไรได้มากที่สุดในโลก ขณะที่ล็อกกำลังนับกำไรของเขา งูหยกขาวสองหัวแสดงพลังของมันอีกครั้ง ในชั่วพริบตาเขาสีดำตัวเล็กๆบนหัวของงูก็เปล่งแสงสีดำเข้มออกมา ทันใดนั้นลูกบอลสีดำก็ปรากฏขึ้นท่ามกลางฝูงตัวต่อพิษและขยายออกช้าๆ มันเหมือนดวงอาทิตย์สีดำที่แขวนอยู่บนท้องฟ้า อย่างไรก็ตามสิ่งที่เปล่งออกมาไม่ใช่แสงสว่าง แต่เป็นความมืด เมื่อเห็นลูกบอลแห่งความมืดปรากฏขึ้นอย่างกระทันหัน ฝูงผึ้งพิษก็โจมตีลูกบอลสีดำควบคู่กันไป อย่างไรก็ตามในวินาทีต่อมาตัวต่อก็จมลงไปในลูกบอลสีดำและพวกมันก็ไม่สามารถหลุดพ้นได้ นี่ นี่ นี่มันเกิดอะไรขึ้น ตัวต่อพิษกำลังโจมตีลูกบอลสีดำหรือไม่ ไม่ลูกบอลสีดำนั้นเหมือนหลุมดำที่ดึงดูดตัวต่อพิษเข้ามาตลอดเวลา ตัวต่อพิษถูกดูดเข้าไป นี่เป็นทักษะของ Special Series แน่นอนลูกบอลสีดำเป็นประเภทขององค์การโจมตีด้วยแรงโน้มถ่วง